สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา อธิบายคร่าวๆนะครับ ของการซ่อมแอร์ ระบบ DAIKIN Inverter นะครับ เพื่อ แก้ไขปัญหาเบื้องต้น อาจจะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเพื่อเพิ่มความรู้ ให้กับทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ เป็น Air Inverter รุ่น FTKD 12V 12FV2S ครับเป็นแอร์เก่า น่าจะ 10 กว่าปีแล้ว ก็ มาดูกันเลยนะครับ ครับหลังจาก ซ่อมแอร์มาหลายวันครับ ก็หาสาเหตุเจอจนได้ละ ตอนนี้กำลัง run ระบบทำความเย็น ให้น้ำยา เซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง สาเหตุก็คือ หลังจากเช็คเจอโค้ด U4 ปรากฏว่า แผ่น PCB CDU กับ FCU not communicate ก็เลยมาหาสาเหตุ คิดว่าน่าจะเป็นตัว expansion valve ปรากฏว่า พอมาเปลี่ยนแล้วไม่ดีขึ้น คิดว่าเมนบอร์ดคอยล์ร้อนเสีย ก็ไม่น่าใช่ พอเช็คพันมอเตอร์ปรากฏว่าสายไฟเช็ค quality check ขา 3 short circuit ทีนี้ผมก็เลยเอา สายไฟเชื่อมระหว่างคอยล์เย็นกับคอยล์ร้อนต่อตรงไปเลย ตัดช่วงที่ short circuit ปรากฏว่าแอร์ทำงานปกติครับ ตอนนี้เรามาดูคอยล์ร้อนข้างนอกครับ จะเห็นว่าพัดลม ทำงานปกติแล้ว อันนี้คือ normal condition ของคอยล์ร้อนนะครับ จะมีเสียงพัดลมดังนิดนึง จุดที่สายไฟตัวสาย front มอเตอร์นะครับ มันมีการเชื่อมต่อหลายจุด มันก็มีส่วนทำให้เกิดการ short circuit ครับ ซึ่งเกิดจากช่างที่ไม่ชำนาญงานนะครับ ตั้งแต่ติดตั้งแล้ว คือใช้ไปนานๆอ่ะ มันก็เกิดอาการก็คือแอร์ พัดลมไม่ทำงาน ปรับโหมดความเย็นไม่ได้ ก็ประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวปล่อยให้แอร์ run ไปช่วงสักระยะหนึ่งก่อน รื้อออกเยอะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บงานอีกที ก็ประมาณนี้ครับ ครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อาจจะได้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆอย่างน้อยก็เพิ่มความรู้สำหรับคนที่ คิดจะซ่อม บำรุงซ่อมแอร์ซ่อมอะไรเอง ก็ ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปดีๆอะไรก็จะ มา โพสต์บอกต่อกันไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ